สวัสดีครับ วันนี้พบกับทาง เอ ซี ที อีกแล้วนะครับ วันนี้ ทาง เอ ซี แทรกเตอร์กุฉินารายณ์นะครับ ได้ ส่งช่างนะครับมา สอนการขับรถแทรกเตอร์นะครับ จอห์นเดียร์รุ่น ห้าศูนย์ห้าห้า อี นะครับ ให้กับลูกค้านะครับ คือลูกค้า คนนี้นะครับเขายังใช้รถแทรกเตอร์ไม่เป็นนะครับ ต้องค่อยๆสอนไปทีละขั้นตอนนะครับ เริ่มจากการไถเบิกร่องก่อนเลยนะครับ สำหรับรถ ห้าศูนย์ห้าห้า อี นะครับ เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด ห้าสิบห้า แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ สาม ลูกสูบนะครับ ระบบ Direct Injection นะครับ ตอนนี้เบิกร่องไปแล้วนะครับ ไถนานะครับ ร่องกลางนะครับ ดินค่อนข้างจะแข็งนะครับสำหรับวันนี้ นี่นะครับกำลังไถกลับมานะครับ วันนี้ ใช้ผานห้านะครับ นี่นะครับ เป็นการสอนขับแทรกเตอร์นะครับ นอกจากการสอนขับแทรกเตอร์ สอนการไถแล้วยังสอนเทคนิคอื่นๆด้วยนะครับ นี่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ การการไถนะครับ ก็คือเราจะเอาล้อฝั่งขวานะครับ เป็นเกณฑ์นะครับ เหยียบกับร่องสุดท้ายนะครับ เราจะไถไปอย่างนี้ตลอดแนวนะครับ ส่วนขากลับมาเขาก็จะเหยียบ ร่องฝั่งขวามือผมนะครับ เพราะว่าเราจะไถไปไถกลับนะครับ จะต้องเอาล้อขวาเหมือนเดิมนะครับ ล้อขวาเหยียบร่องสุดท้ายเหมือนเดิมครับ ตรงนี้คือเราไถจากกลางทุ่งนานะครับ กลางแปลงออกไปนะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูการไถกลับกันนะครับ ไถกลับก็ต้องทำเหมือนเดิมครับ ล้อล้อฝั่งขวามือนะครับ เราจะต้องเหยียบร่องนะครับ ร่องสุดท้ายนะครับ ก็คือ ร่องตัวนี้นะครับ ถ้าคนเคยขับรถไถเดินตามจะขับง่ายนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เพราะว่าเราจะขับเป็นวงวนออกไปข้างนอกนะครับ จากกลางทุ่งนากลางแปลงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูให้ลูกค้าลองขับดูนะครับ รถคันนี้เพิ่งออกมาเมื่อวานนะครับ เขายัง คือลูกค้ายังไม่มีประสบการณ์ด้านแทรกเตอร์นะครับ เราจะต้องมา train กันถึงที่เลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันบรรยากาศวันนี้นะครับ เรามาถ่ายทำกันที่ ตำบลบ่อแก้วนะครับอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับ มาสอนมา training การขับแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ ถือว่าคุณพ่อเป็นเร็วมากนะครับสำหรับคนที่ขับรถยนต์แล้วก็ขับแทรกเตอร์ไม่เป็นเลยนะครับ นี่นะครับ คือเราจะ train ทีละขั้นตอนนะครับ พร้อมกับอ่า